เขาก็จะเป็นแผนที่สีเทพทุ่งกังหัน งานน่ารักมาก
ด้วยหมาเธออะ อุ้ยหมามองกล้อง
ค่ะ นี่เราอยู่ที่โรงเตี๊ยม
สวัสดีชาวช่องทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Seal Coffee Yard จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เป็นหนึ่งในคาเฟ่ที่ feel ดีตกแต่งน้อยแต่มากเรียบแต่โก้นะคะ แถมมีกาแฟอร่อยๆ ไว้บริการด้วยค่ะ ใครที่กำลังจะมุ่งหน้าไปที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ถ้าขึ้นทางอำเภอหล่มสักก็จะผ่านร้านกาแฟร้านนี้ค่ะ เรียกว่าเช็คอินกันก่อนที่จะขึ้นเขาค่ะ ตัวร้านจะมีทั้งหมด 2 โซนนะคะ Glass House ตรงนี้ด้านในจะเป็นแอร์ค่ะ หรือใครอยากที่จะออกไปสูดอากาศด้านนอก ใครที่มาช่วงหน้าหนาวบอกเลยว่าฟินสุดๆเลยค่ะ
สวย ไม่มีคนด้วย
ส่วนอาหารและเครื่องดื่มบ้านเราก็จัดเต็มตามจำนวนคนเลยค่ะ คาเฟ่ที่นี่ไม่ได้มีข้อกำหนดในเรื่องของจำนวนแก้วที่จะต้องสั่งนะคะ แต่โดยปกติแล้วเราก็จะสั่งครบทุกคนค่ะ เพื่อเป็นการอุดหนุนทางร้าน
อุ้ยมองกล้องด้วยหมาเธออะ อุ้ยหมามองกล้อง หมามอง
เดี๋ยวเราจะเดินไปดูร้านขายของฝากที่อยู่ด้านหน้ากันค่ะ
ก็จะเป็นแผนที่สีเทพทุ่งกังหัน งานน่ารักมาก
เราชอบโถงทางเดินตรงนี้มากนะคะ เพราะว่าดีไซน์เขาทำได้ดูโล่งโปร่งแล้วก็สบายมาก บวกกับอากาศเย็นๆในช่วงปลายปีแบบนี้นะคะ ก็คือฟินสุดๆเลยค่ะ ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้เปิดเพลงดังมากค่ะ เดี๋ยวขอปิดเสียงนิดนึงนะคะ ส่วนบริเวณนี้ก็จะมีประวัติสั้นๆนะคะ ว่ากว่าที่จะมาเป็นแบรนด์มะขามสารัช มีความเป็นมายังไงค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันเลยค่ะ
หักเลย ค่ะ อุ้ยน่ารักอุ้ยน่ารักอะเจ๊ เฮ้ยน่ารัก
เฮ้ยซื้อของปีใหม่เฮ้ยเดี๋ยวหาก่อนเออเฮ้ยน่ารัก
เอาไหม น่ารัก เฮ้ยน่ารัก
เฮ้ยกี่บาทเนี่ย ให้กับกี่คนดีวะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่น่ารัก 30 บาทอะ
โอ้ยซื้อครบ 1,500รับกระเป๋า199
เฮ้ยซื้ออะไรให้เขาดีวะปีใหม่ไม่ซื้อ
นี่เขาก็ขายอยู่ขาย 199
สวยอ่ะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
น่ารัก
เอออันนี้น่ารัก ถ้าซื้อครบ1,500ได้กระเป๋าฟรี เจ๊ แมวหมดเลยอ่ะ แมวกวักอ่ะ
เฮ้ยยืนได้ไหมถ่ายรูป
ได้
เฮ้ยแอมถ่าย
แมวกวักหมดเลย แมวกวักหมดเลย น่ารักมาก
ในร้านก็คือเสียงดนตรีลิขสิทธิ์แบบสุดๆเลยนะคะ โซนแรกที่เข้ามาจะเป็นมะขามแปรรูปแล้วก็เป็นผลไม้แปรรูปต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงมะขามต่างๆนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีพวกเผือกทอดมะขามสดก็มีนะคะ
ก็มี น่ารักมาก นี่เป็นโซนมะขามสด เฮ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักมาก
ซื้ออะไรดีอะเธอ
ถุง
ไม่ต้องให้หลายคน
ไม่ถุงของเราเจ๊ก็ซื้อมะขามฝาก มะนาวเชื่อม เฮ้ยน่ารักมาก เจ๊6 ฟรี 1เป็นแพ็คก็มี มาพร้อมโปรโมชั่น เจ๊
อะไรอะ
เนี่ย6 ฟรี 1หรือเขาชอบกินแบบนี้เจ๊ อันนี้ได้เยอะแต่นี้อบเทียนเอาแบบไม่อบเทียนนะ
ว้ายเหม็น
นี่เฮ้ย
อร่อยเหรอ
ถูก
สองสิ่งที่ไม่มีทางเข้ากันได้เลยนั่นคือมะขามและช็อกโกแลตค่ะ แต่พอมาชิมมันอร่อยมากค่ะทุกคนแนะนำเลย
ขอบคุณค่ะ ให้นมแล้วไป
ดูดิ น่ารัก
น่ารักมาก เสื้อก็ดูน่าใส่อะเสื้อเขาค้ออะ นี่เราก็ได้ของมาโชว์ถุงหน่อยน่ารัก
เฮ้ยถุงยังดูดีเลยแพ็กเกจแล้วต้นไม้ต้นนี้ได้ไหม
ถุงน่ารัก
จากนั้นเราก็มุ่งหน้าเดินทางต่อไปยังเขาค้อกันค่ะ
ทางขึ้นอ่ะโอ้เยอะโอ้มองไม่เห็น
ไหนอะ
ทางขึ้นนี่ไง
ไม่เยอะอะไรละเธอ
อ๋อเขาไม่ให้เทิร์น
เขาต่อแถวอยู่นี่เด้
โอ้ทางขึ้นอย่างเยอะ
แม่ดู
ทางขึ้นวัดผาซ่อนแก้ว
เขาต่อแถวขึ้นวัด
โอ้ รถไหลละ
โอ้จอดบนรถติดในกรุงเทพเลย
วันนี้เราตั้งใจมาทานอาหารเที่ยงกันที่นี่ค่ะ
นี่เราอยู่ที่โรงเตี๊ยม มันก็มากับลาเต้ ลาเต้ เรามากับลาเต้ นี่ก็คือเป็นมิกนะหมาเข้าได้ แต่ว่า มีรถดีกว่าเกรงใจคนอื่น นะเองมาชมวิวอยู่นี่ เองมาชมวิวอยู่ตรงนี้ ใช่ไหม ใช่ไหม ชมวิว ชมวิว ชมวิว
น่ารัก อะไรต้ม ต้มแซ่บ มันก็อร่อยทุกอย่างร้านเนี้ย เธอเลือกให้พ่อ ให้เบิ่งให้เบิ่ง
เมนูที่นี่ก็จะออกเป็นแนวจีนๆนะคะ แล้วก็มีพวกปลาอะไรเงี้ย ขึ้นชื่อเลยก็ต้องเป็นขาหมูหมั่นโถนะ มาแล้วพลาดไม่ได้ค่ะ
เยื่อไผ่ไหนปู เยื่อไผ่ไหนปู
ถ้วยสลัดให้แม่
นี่ถ้วยหนูไม่ใช้เพราะหนูไม่กิน กินเลยกินเลย เอออาตักตัก
คลิปนี้ก็ขอลากันไปด้วยอาหารเที่ยงจากเขาค้อนะคะ ขอตัวไป enjoy แล้วเดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะคะ บ๊ายบาย
มุม signature